กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าลาสีเทาตัวหนึ่ง มันรู้สึกคันในรูจมูกของมันเป็นอย่างมาก จนมันทนไม่ไหว มันจึงจามออกมาหนึ่งครั้ง
ใช่
แต่มันก็ยังไม่หายคัน มันก็เลยจามออกมาอีก
ใช่ เอ๊ะทำไมอยู่ๆฝนก็ตกลงมาล่ะเนี่ย เอ๊ะหรือว่าจะเป็นเพราะเรา ฝนตกเพราะเราจามแน่ๆเลยใช่แน่ๆ โอ้ฉันช่างเก่งอะไรอย่างนี้นะอย่างนี้ต้องไปบอกเพื่อนๆให้รู้กันสักหน่อยแล้ว
Family Kids Tales ครอบครัว นิทานเด็ก เจ้าตัวเล็ก